สวัสดีครับ คลิปนี้จะพูดถึงการออกแบบสร้างฐานข้อมูลบนเว็บนะครับ อันดับแรกให้นักเรียน เข้าไปที่ localhost นะครับ และเข้าไปที่หัวข้อ พี เอช พี MyAdmin นะครับ จะเข้าสู่หน้าจอแบบนี้นะครับ เราจะต้องสร้างฐานข้อมูลก่อนนะครับ ฐานข้อมูลเนี่ยเป็น เป็นวิชาระบบ นักเรียนต้องผ่านวิชาระบบฐานข้อมูลมาก่อนนะครับ จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็สร้างตามที่ครูสอนละกันนะครับ แต่จะอธิบายคร่าวๆไปด้วย อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมีชื่อฐานข้อมูลก่อน ให้ไปที่ new นะครับ ไปที่หัวข้อ new นะครับ กด new ปุ๊บ ให้เราตั้งชื่อฐานข้อมูลก่อนนะครับครูจะตั้งชื่อว่า my data นะครับ สั้นๆ my data ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ my data เปลี่ยนประเภทของฐานข้อมูลก่อนนะครับ ให้เราเลือกไปที่ ยู ที เอฟ แปด นะครับ หาหัวข้อ ยู ที เอฟ แปด ยู ที เอฟ แปด เจอแล้วนะครับ ทีนี้ในหัวข้อ ยู ที เอฟ แปด ก็จะมีหัวข้อย่อยให้เราเลือกเป็น ยู ที เอฟ แปด Unicode ซี ไอ นะครับ ยู ที เอฟ แปด Unicode ซี ไอ คลิกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเรากด Create เลยนะครับ อ่า เราก็จะได้ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า my data โผล่ขึ้นมานะครับ my data นะครับโผล่ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ในฐานข้อมูลเนี่ยมันจะต้องมีตารางหรือที่เราเรียกว่า table นะครับนานเอาไว้สำหรับเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ table แรกที่จะให้สร้างนะครับ ถ้าเราไปดูตัวอย่างที่ครูตั้งไว้นะครับครูจะตั้งตัวอย่างไว้นี้ใน Classroom นะครับ ว่าจะมี table อะไรบ้าง ผลจากการที่เราสร้าง Database จะได้ตามนี้นะครับ มี Database ชื่อว่า my data แล้วก็จะมี table ขึ้นมาอีก ห้า ตัวนะครับ table customer table category table product table sale table sale detail นะครับ ให้เราสร้างทั้งหมด ห้า table นะครับ เราจะเรียกว่า table หรือตารางนะครับ อันดับต่อไปใน table นั้นก็จะประกอบไปด้วย field นะครับ field field หรือคอลัมน์นั่นเอง มี field อะไรบ้าง มี field อันแรกคือ field Pro ไอ ดี คือรหัสสินค้า อ่า field Pro name ชื่อสินค้า ราคา จำนวน ประเภท และรูปภาพ อันนี้คือ field ของตาราง Product นะครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องทำทั้งหมด ห้า ตารางนะครับ ตาราง Product ตาราง Category ตาราง Customer และตาราง Sale ตาราง Sale Detail นะครับ เอาละทีนี้เรามาทำกัน เราจะเริ่มจากตาราง Product ก่อนนะครับ ให้ไปที่ไม่ใช่นะครับ ให้ไปที่ My Data นะครับ Create Table นะครับ หัวข้อ Create Table อ่าในที่ name นะครับ name เนี่ยเราก็ตั้งชื่ออันแรกเลยครับ ตาราง Product อ่า มีกี่ field ครับ ดูที่รูปภาพนะครับ มีกี่ field field แรกคือ Pro ไอ ดี Pro Name Price Amount Cat ไอ ดี และ Picture มีอยู่หก field ใช่ไหมครับ เราก็ไปตั้งค่า คอนำจำนวนคอลัมน์เป็นหกนะครับ เมื่อตั้งครบเราก็ go นะครับ จะเกิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เราก็ตั้งชื่อตามตัวอย่างมาเลยครับ ท่านดูไม่ทันให้กลับไปที่รูปภาพโครงสร้างที่ส่งให้นะครับ อ่า ก็จะมี Pro ไอ ดี Pro Name Price Amount Cat ไอ ดี Picture นำมันไปใส่ในช่องต่างๆของหน้าจอนะครับ ช่องแรก Pro ไอ ดี นะครับ Pro ไอ ดี Pro ไอ ดี ช่องสอง Pro Name นะครับ Pro Name ช่องสาม Price นะครับ Price ช่องสี่อะไรครับ Amount นะครับ Amount ช่องห้า Cat ไอ ดี นะครับ ช่องหก Picture นะครับสำหรับคนที่คลิกแล้วไม่มีนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยทำครับครูทำไว้ก่อนแล้วมันเลยมีให้เลือกนะครับพิมพ์ตามนี้นะครับ พิมพ์ให้ถูกตามนี้นะครับ ใครพิมพ์ผิดมันจะมีปัญหากับการเขียนโค้ดในภายหลัง ต้องพิมพ์ให้ตรงกันนะครับต่ออันดับต่อไปเลือกประเภทของ field Pro ไอ ดี เป็นประเภท โดยส่วนใหญ่จะเราก็ใช้กันอยู่สองตัวนะครับ int กับวาชา int คือประเภทตัวเลข วาชาเป็นประเภทตัวอักษรนะครับ รหัสโดยส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นตัวอักษร เราเลยเลือกวาชานะครับ เลือกวาชาขนาดจำนวนของรหัสจะมีกี่หลักนะครับยกตัวอย่างครูจะตั้งไว้ที่ห้าหลักนะครับ ตั้งไว้ที่ห้าหลัก Pro Name เป็นชื่อสินค้า ชื่อสินค้าก็ต้องเป็นตัวอักษรใช่ไหมครับ เลือกวาชา ขนาดห้าสิบนะครับ ชื่อยาวหน่อย ตั้งไว้เลยห้าสิบนะครับ ราคาเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ ราคาคำนวณได้ต้องเป็น int นะครับ อะไรที่คำนวณได้เราจะใช้เป็น int นะครับ int กี่หลักนะครับครูตั้งไว้ที่ห้าหลักเหมือนกันห้าหลัก amount ก็คือจำนวนสินค้าในคลังนะครับ ในคลังสินค้ามีเท่าไหร่ เราก็เลือกเป็น int นะครับ เลือกเป็น int อ่ากี่หลักนะครับ ก็ห้าหลักเหมือนกันนะครับ ใครจะตั้งมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ซีเรียสแต่ต้องตั้งเยอะไว้ก่อนนะครับอ่ะอันดับต่อไป cat ไอ ดี cat ไอ ดี เป็น เป็นรหัสของประเภทสินค้านะครับ รหัสประเภทสินค้าเป็นตัวอักษรนะครับครูจะใช้เป็นวาชา วาชาตั้งไปที่สองหลักพอนะครับ ไม่ต้องเยอะ Picture Picture เป็นชื่อสินค้านะครับ ชื่อสินค้าต้องเป็นตัวอักษรนะครับ เราเลือกเป็นวาชานะครับ วาชาเราตั้งไว้ที่ห้าสิบนะครับ เพราะว่าชื่ออาจจะยาวตั้งไว้ห้าสิบใครจะตั้งเป็นร้อยก็ได้นะครับ ในกรณีที่ชื่อไฟล์ยาวมาก ชื่อสินค้ายาวนะครับ ชื่อรูปยาว อันดับต่อไปนะครับ ในตารางจะต้องมีกุญแจที่เขาเรียกว่า primary key หรือ key หลักนะครับ ให้ไปเลือกในช่องนี้นะครับ เลือกเป็น primary นะครับ primary นะครับ อพอเลือกเสร็จจะเกิดหน้าต่างแบบนี้นะครับ go เลยนะครับ กด go นะครับ ก็จะตั้งค่าตาราง Pro ไอ ดี เป็น primary key เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ save นะครับ save ปุ๊บเราก็จะได้ผลลัพธ์ตามนี้นะครับ Pro ไอ ดี มีกุญแจเป็น primary key นะครับ ถ้าใครทำเสร็จเรียบร้อยลองมาเช็คกับตัวอย่างดูนะครับ ว่าตรงไหมครับ ตรงกับกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไหมครับ ถ้าตรงแสดงว่าทำถูกต้องนะครับ Product มี field ตามนี้ มีประเภทตามนี้ อ่าเมื่อทำเสร็จเรียบร้อย เราก็ต้องไปตั้งตารางตัวที่สองนะครับ Table ตัวที่สอง ให้เรากดไปที่ new นะครับ new ของ my data new กด new อ่าเราก็ทำอันต่อไปนะครับ อันถัดไปคืออะไรครับ อันถัดไปคือ category ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ลงไป category category นะครับ ชื่อ field แรกชื่อว่า cat name cat ขีด id นะครับ cat ขีด id อันที่สอง cat name cat name cat นี้กันนะ cat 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 name ครับไม่ cat name cat name อ่าอันดับต่อไปตั้งประเภทนะครับ มีแค่สองอันที่เหลือปล่อยทิ้งไว้นะครับ เพราะว่าเราใช้แค่สอง field อ่าอันดับต่อไปเลือกเป็นวาชานะครับ วาชาสองอันเลย อันแรกตั้งเป็นสองนะครับ มีขนาดแค่สองอันต่อไปชื่อยาวหน่อยก็ประเภทชื่อประเภทสินค้าตั้งไว้ที่ห้าสิบนะครับ เสร็จแล้วเลือก primary key นะครับอันแรกเป็น primary key go นะครับ ตัวที่เป็น ไอ ดี จะต้องเป็น primary key เสร็จแล้วก็กด save ปั๊บก็จะได้อันที่สองนะครับ ข้อมูลเหมือนกับตัวอย่างไหมครับเหมือนกับตัวอย่างทุกประการต่อไปอันทำอันที่สามนะครับ customer ครับย่อมา new ใหม่อีกรอบหนึ่ง new กด new ตัวนี้นะครับอันที่สามก็คือ customer อันแรกอะไรครับ อันแรกคือ username อันต่อไป password ต่อไปอะไรครับ นึกไม่ออกดูนะครับ full name address tel status full name full name คือชื่อเต็มนะครับ ชื่อเต็มนะครับตัวเมื่อจะมี username ที่เข้ามาใช้รหัสผ่านชื่อเต็มนะครับ ที่อยู่นะครับ address ถ้าไม่วิธีถ้าไม่พอยังขายสองอันก็กด add ด้านบนครับ add สองอันนะครับ แล้วกด go นะครับ เพิ่มอีกสองคอลัมน์ กด go ก็จะได้เพิ่มอีกสองช่องนะครับ ถ้ากดเกินไม่เป็นไรนะครับ อันไหนไม่ใช้เว้นไว้ กด address ต่อไปก็เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรสุดท้าย status status จะใช้ในกรณีเช็คว่าเป็น เป็นลูกค้าทั่วไปหรือลูกค้าที่เป็นสมาชิกนะครับ ต่อไปเรามาเปลี่ยนประเภทครับ username ให้เป็นวาชา password ให้เป็นวาชา full name ก็เป็นวาชา address ก็เป็นวาชา เบอร์โทรก็เป็นวาชาตัวตัวอักษรหมดเลยนะครับ ใช้เป็นตัวอักษรหมดเลยทุกอัน username ห้าสิบหลักพอไหมครับนะครับ บางคนใช้ user ยาวมาก password ห้าสิบตัวพอไหมครับ ไม่พอ พอก็ใส่ลงไปนะครับ ห้าสิบหมดเลยนะครับ ห้าสิบหมดเลยนะครับ เบอร์โทรสิบห้าหลักก็พอนะครับ สิบห้าหลักไม่ต้องเยอะ status หนึ่งพอครับ เราแค่เช็คว่าเป็นหนึ่งหรือเป็นศูนย์หรือเป็นสามหรือเป็นสองอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยตั้ง primary key นะครับ ไปที่ช่องนี้เปลี่ยนเป็น primary key นะครับ username เป็น primary key ไม่มี user ใดซ้ำกันนะครับ โอเค go ตั้งค่าเสร็จแล้วกด save อ่าก็จะได้ตารางที่สามโผล่ขึ้นมา ต่อไปตารางที่สี่ new ตารางที่สี่ชื่อว่า sale นะครับ sale มีกี่ field ครับ sale มีสี่อันอ่าอันแรกชื่อว่า sale ไอ ดี อันที่สอง username sale sale นี่ก็คือ sale ไอ ดี นี่ก็คือเลขที่ใบเสร็จนะครับ username คือใครซื้อใครเป็นคนซื้อนะครับ ต่อไป sale date ซื้อเมื่อไหร่ sale ขีด date ซื้อวันที่เท่าไหร่ ต่อไป net price net price ก็คืออ่าซื้อใบเสร็จนี้รวมสินรวมเงินเป็นเท่าไหร่นะครับ เอาใหม่นะครับ sale ไอ ดี ก็คือเลขที่ใบเสร็จ username คือชื่อผู้ใช้นะครับผู้ชื่อผู้มาซื้อลูกค้านั่นเอง sale date คือซื้อของวันที่เท่าไหร่ และ net price คือซื้อเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อ่าต่อไปมาเช็คมาเปลี่ยนข้อมูลนะครับอ่าประเภทข้อมูลอันแรก sale ไอ ดี เป็นวาชา username เป็นวาชา sale date วันที่ก็ต้องเป็น date นะครับ เรียกเป็น date net price อ่าเป็น int นะครับ เป็น int อ่าต่อไปอ่า sale date ตั้งเป็น ตั้งเป็น ห้าสิบ หลักไปเลยนะครับใบเสร็จอาจจะเลขที่ใบบิลยาวมาก username ห้าสิบ นะครับ เราเคยตั้งไว้ ห้าสิบ ก็ตั้งไว้ ห้าสิบ date ไม่ต้องตั้งครับ เว้นไว้นะครับ int กี่หลักครับสมมติใส่ไป ห้า หลักนะครับซื้อของรวมเงินแล้วเป็น ห้า หลักใครไม่พออาจจะตั้งมากกว่านี้ไม่เป็นไรนะครับเสร็จแล้วเราก็ใส่ primary key นะครับ ให้เลือกอันแรกนะครับ อะไรที่เป็น ไอ ดี ให้เป็น primary key เสร็จแล้ว go นะครับกด save หนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ ก็จะได้ ตารางขึ้นมาครับ เหมือนกับตัวอย่าง ต่อไปนะครับอ่านตารางสุดท้ายแล้ว new นะครับ ตั้งชื่อว่า sale detail นะครับ sale detail ตารางสุดท้ายชื่อว่า sale detail sale detail ก็จะมีอยู่สี่ field เหมือนกันนะครับ sale field แรกก็จะใช้ชื่อว่า sale ไอ ดี sale ไอ ดี ตัวนี้ก็คือจะเป็น sale ไอ ดี ที่เป็นตัวเดียวกับตารางที่แล้วนะครับ ต่อไป Pro ไอ ดี นะครับใบบิลนี้ซื้อสินค้าอะไรบ้างนะครับ เราจะใช้ ไอ ดี เป็นตัวเรียกข้อมูลออกมา ต่อไป คิว ที วาย นะครับ ซื้อจำนวนเท่าไหร่ครับจำนวนสินค้าซื้อเท่าไหร่ ต่อไป Sale Price อ่า Sale Price ก็คือซื้อสินค้าเท่าไหร่ รวมเงินจากสินค้าตัวนั้นเท่าไหร่ เช่น ราคาสินค้าตัวนี้ราคา สิบ บาท ซื้อ ห้า ชิ้นก็เป็นเงิน ห้าสิบ นี่ครับ หลักการคิดนะครับ อ่า ต่อไปเช็คนะครับ อ่า ต่อไปเป็นวาชา วาชาเท่าไหร่ ห้าสิบ นะครับ ของที่แล้วเราตั้งไว้ ห้าสิบ Pro ไอ ดี เป็นวาชา เราตั้งไว้แค่ ห้า เองนะครับ อ่า คิว ที วาย ก็เป็น int นะครับ int คือจำนวนที่เราซื้อ อ่า ตั้งไว้ ห้า หลัก Sale price ตั้งเป็น int อ่า ห้าสิบ อ่า ห้าหลักเหมือนกัน ตั้งเป็น ห้า หลัก โอเค ตั้งเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ตารางนี้จะต่างจากตารางอื่นตรงนี้นิดนึงครับ คือเราจะต้องมี primary key สองตัวนะครับ อ่า อันแรกเป็น primary key go เพราะว่ามันมี ไอ ดี สองอันนะครับ เราก็ต้องมี primary key สองตัว go นะครับ ใส่ primary key สองอันนะครับ นะ เพื่อให้เช็คว่าสินค้าตัวนี้มันสามารถใบใบเสร็จใบนี้สามารถซื้อสินค้าได้หลายตัวนะครับ ถ้ามี primary key ตัวเดียวมันจะซ้ำกันไม่ได้นะครับ กด save นะครับ ก็จะได้ตามข้อมูลตามตัวอย่างนะครับ หลังจากได้ข้อมูลตามตัวอย่าง สี่ ห้า ตารางเรียบร้อย ห้า table เรียบร้อย ให้นักเรียนทำการแคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอให้เหมือนกับตัวอย่างที่ครูให้ไว้นะครับ นะครับ เหมือนกับตัวอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อนักเรียนลงมาในรูปนะครับ เซฟเป็นรูปภาพนะครับ เซฟเป็นรูปภาพ วิธีการเซฟเป็นรูปภาพก็เปิด เปิดหน้าจอนะครับ เอางี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะไว้ต่อกันคลิปย่อยนะครับ ในวิธีการแคปหน้าจอส่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบที่การสร้าง Database โดยมี ห้า ตารางนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วจะมีคลิปย่อยในการส่งงานรูปภาพนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะครับ